Droprich มันคือธุรกิจสำเร็จรูปที่สร้างขึ้นมาให้สำหรับคนที่อยากจะมีธุรกิจแบบไม่ต้องเสี่ยง ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องสต็อก แล้วก็ใช้ระบบหลังบ้านของเราในการทำธุรกิจ ธุรกิจ Droprich เป็นธุรกิจอะไร ขายสินค้าอาหารเสริม เป็นการเป็นธุรกิจที่ใช้แล้วก็บอกต่อแค่นั้นเอง Affiliate Marketing มันจะมีคนที่เกี่ยวข้องอยู่ สาม คนก็คือ หนึ่ง Droprich คือ Advertiser สอง Publisher คือคนที่มาช่วยทำการตลาด สาม คือคนที่โหลดแอป ได้ประโยชน์ทั้ง สาม คน Droprich ได้ขายสินค้า คุณที่มาช่วยทำการตลาด คุณได้ตังค์ ส่วนลูกค้าได้ของไปกิน ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าถ้าคุณมีลิงก์เขาเรียกว่ามี ไอ ดี ที่สร้างรายได้แต่ละ ไอ ดี มันจะทำเงินไม่เท่ากันนะ ไอ ดี หนึ่งกำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีก ไอ ดี หนึ่งกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ไอ ดี หนึ่งกำไร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ง่ายมากๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนมาซื้อสินค้ากับคุณ คุณก็จะได้รับส่วนต่างนั้นไป ยกตัวอย่างเช่น ง่ายๆนะ สมมติว่ามีคนมาโหลดแอปกับคุณ โหลดแอปกับคุณแล้วคุณใส่โค้ด แล้วคนคนนี้ซื้อสินค้า คุณก็จะได้รับค่าส่วนแบ่งค่าการตลาด เพราะว่าเขาโหลดแอปกับเรา นะ เราไม่ได้มีรายได้จากการที่เขาโหลดแอป เรามีรายได้จากการที่เขาช้อปปิ้ง เขาซื้อสินค้าไปกิน ใครมีสื่ออยู่ในมือ ใครมี TikTok มาช่วยทำการตลาด มาช่วยทำการขายหน่อย แต่คุณเนี่ยไม่ต้องลงทุน คุณไม่ต้องลงทุนนะ ไม่ต้องสต็อก ไม่ต้องลงทุนสินค้า คุณเนี่ยแค่มาทำการตลาด คนที่เป็นเพื่อนคุณหรือใครก็ตามที่คุณไปทำการตลาด ให้เขาโหลดแอปช้อปปิ้ง แล้วถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนโหลดแอป และเขาซื้อสินค้า คุณก็จะรับส่วนแบ่งสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่ Droprich เนี่ยก็จะมีหน้าที่ส่งของไปยังลูกค้าให้คุณอัตโนมัติ